สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีใบงานทักษะภาษาพาสนุกมาฝาก แต่จะเป็นอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ใบงานของเราในวันนี้ ทะแรม นี่ค่ะ มันคือวิชาภาษาไทยนั่นเอง เขาบอกว่า ให้เด็กๆ วงกลมล้อมรอบภาพที่ตรงกับพยัญชนะที่กำหนดให้ ดังตัวอย่างข้อที่1ค่ะ เด็กๆดูข้อแรกนะ พยัญชนะตัวแรกนั่นก็คืององู เด็กๆก็ตามหาเลยค่ะ ว่ารูปงองูคือรูปอะไร แล้วก็วงกลมลงมา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอื่นกันนะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าครูยุ้ยให้พยัญชนะตัวอะไรมาบ้าง ต่อจากงองูนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ นอหนู นอหนู อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ ตอเต่า แล้วรูปไหนล่ะคือตอเต่า ตัวต่อไป ลอลิง ตัวต่อไป สอเสือ และตัวสุดท้าย หอนกฮูกค่ะ เด็กๆรู้พยัญชนะแล้ว ตามหารูปภาพและวงกลมให้คุณครูด้วยนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสี ระบายเฉพาะรูปที่เราวงกลมไว้เท่านั้นนะคะ และเขียนชื่อมาด้านบนให้คุณครูด้วย ไม่ยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
Wow.